ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเก้าอี้ Ergonomic ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อเป็นยาแก้ปวดนะครับเก้าอี้ Ergonomic มีเอาไว้เพื่อรองรับสรีระในการนั่งของมนุษย์นะครับให้ถูกหลักการยศาสตร์มากยิ่งขึ้น ป้องกันไม่ให้มนุษย์นะครับมีอาการปวดหลังปวดคอเป็นการลดแรงกดทับที่จะสามารถนำไปสู่อาการออฟฟิศซินโดรมได้นั่นเองครับในส่วนของเก้าอี้ Ultra 7 นะครับผมเขามี 7 ฟังก์ชันด้วยกันซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ
ฟังก์ชันที่1นะครับจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการปรับสูงต่ำนะครับผมของตัวเก้าอี้นะครับตัวเก้าอี้ Ultra 7 ตัวนี้เนี่ยจะปรับได้นะครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่124เซนติเมตรนะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่117เซนติเมตรฟังก์ชันที่2นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของการปรับที่พักแขนแบบ4มิตินะครับในมิติแรกในการเลื่อนไปหน้าไปหลังนะครับผม มิติที่2จะเป็นในส่วนของการหมุนซ้ายขวา มิติที่3ปรับขึ้นลงนะครับ แล้วก็มิติที่4จะเป็นการปรับเข้าออกนั่นเอง3นะครับจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการปรับฟังก์ชันของตัวเบาะของตัว Ultra 7 ตัวนี้เนี่ยนะครับผมพื้นฐานเลยเนี่ยเขามีความกว้างอยู่ที่67เซนติเมตรนะครับลึก68เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เราจะมีเบาะให้ลูกค้านะครับเลือก2ประเภทเลยนะครับก็คือประเภทแรกนะครับจะเป็นแบบเบาะถักเนาะแล้วก็ประเภทที่2จะเป็นเบาะตาข่ายซึ่งเบาะทั้ง2ตัวเนี่ยก็คือจะเป็นแบรนด์ Car and Lost ทั้ง2ตัว นะครับการปรับเบาะสไลด์เข้าออกนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวปรับเนาะตัวนี้ก็คือจะมีลูกศรบอกอยู่แล้วชัดเจนนะครับเวลาลูกค้าจะปรับนะครับลูกค้าต้องกดลงก็จะสามารถเลื่อนได้นะครับผมเป็นการเลื่อนเบาะไปหน้าแล้วก็กลับมาหลังนะครับผมฟังก์ชันของเบาะต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นการปรับเบาะกระดกนะครับผมขึ้นลงซึ่งจะปรับได้จากตัวไม้พายตัวหลังสุดขวามือของเรานะครับ ฟังก์ชันที่4นะครับของตัว Ultra 7 ก็คือจะเป็นในส่วนของการปรับเอนหลัง การปรับเอนหลังตรงนี้เนี่ยก็คือหมายถึงการปรับตรงพนักพิงนะครับผมซึ่งตัว Ultra 7 ตัวนี้เนี่ยโดยตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นในรูปทรงของ S curve อยู่แล้วนะครับรูปทรงเดียวกับกระดูกสันหลังของมนุษย์เลยเมื่อพิงไปเนี่ยก็จะรู้สึกสบายแล้วก็จะค่อนข้างรองรับกับหลังได้เป็นอย่างดีนะครับ Ultra 7 เนี่ยเขาจะสามารถปรับหลังได้สูงสุดถึง150 องศานะครับวัสดุตัวพนักพิงเนี่ยก็ยังเป็นตาข่ายแบรนด์ Car and Lost เช่นเดิมนะครับตัวพนักพิงเนี่ยจะไม่ fix ระดับของผู้นั่งนะครับโดยการปรับความหนืดด้วยปรับตัวหมุนข้างๆตรงขวามือเช่นกันนะครับว่าการปรับเข้าหาตัวเองเนี่ยก็คือจะเป็นการปรับให้ พิงได้ลื่นมากยิ่งขึ้นหรือว่าปรับให้ความหนืดน้อยลงนั่นเอง เมื่อเราปรับพนักพิงนอนแบบสุดแล้วนะครับ ต้องการให้พนักพิงกลับมาอยู่ในระดับ 90 องศาเหมือนเดิม แค่ดันพนักพิงให้สุดอีกครั้งแบบนี้ครับ ฟังก์ชันที่ 5 นะครับเป็นการปรับศีรษะแล้วก็การปรับหลังนะครับผมฟังก์ชันนี้เนี่ยจะช่วยรองรับหลังแบบเต็มแผ่นหลังเลยนะครับ กระดูกสันหลังส่วนคอไปจนถึง lumbar spine ส่วนแรกตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนหัวนะครับ ปรับได้ 3 มิติสูงต่ำ ยื่นหน้าหลังนะครับ แล้วก็การหมุนให้รองรับนะครับกับตรงช่วงศีรษะแล้วก็ตรงช่วงคอให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนที่ 2 ตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับพนักพิงสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ฟังก์ชันที่ 6 นะครับจะเป็นในส่วนของการปรับตัว backrest นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือจะปรับโน้มได้ถึง 16 องศานะครับติดตามหลังของผู้นั่งเนี่ยเพื่อให้โดนในส่วนของตัวกระดูกมากที่สุด 3 ส่วนนะครับ ฟังก์ชันที่ 7 นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว leg raise นะครับที่พักขาถ้าต้องการจะ relax หลังจากการทำงานนะครับผมก็สามารถดึงตัวนี้ออกมานะครับผมเพื่อปรับเอนนอนแล้วก็ยืดขาได้เลย
Ultra7 นะครับเหมาะกับใครบ้าง 1 เลยนะครับเหมาะกับบุคคลที่ใช้เวลาในการนั่งทำงานนะครับมากกว่าการยืน 2 เลยนะครับผมจะเหมาะกับบุคคลที่ เริ่มมีอาการในเรื่องของ ปวดคอปวดไหล่ปวดหลังปวดเอวปวดบ่าต่างๆนะครับที่จะนำไปสู่ภาวะออฟฟิศซินโดรมได้ 3 นะครับเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่ใช้เวลาในการนั่งเรียนนานๆนะครับ4นะครับจะเหมาะกับคนที่มีความสูงตั้งแต่ 165 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ5จะเหมาะกับบุคคลที่ต้องการปรับสรีระ ปรับบุคลิกภาพของตัวเองในการนั่งเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ6นะครับจะเหมาะกับคนที่ ต้องการให้สภาพแวดล้อมในการทำงานเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นและ7นะครับจะเหมาะกับวัยรุ่นยุคใหม่นะครับที่ใส่ใจนะครับในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับผมสนใจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเก้าอี้ Ergonomic ตัวนี้นะครับ Ultra 7 ตัวนี้หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆของทางร้าน elife นะครับเดี๋ยวแทนเนี่ยจะทิ้งในส่วนของช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะครับก็ตอนนี้แทนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องไปรับลูกค้าหน้าร้านก่อนคงจะมาสั่ง Ultra 7 อีกสักตัว2ตัวแน่ๆเลยยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ